สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาลูกมาเที่ยวบ้านสวนน้ำรางสาลี่นะคะ อยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ค่าเข้า ผู้ใหญ่อยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท เด็ก ห้าสิบเก้า บาท น่าจะสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะคะสำหรับเด็ก ส่วนผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีแสดงบัตรประชาชนนะคะ เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ นี่ในส่วนของบริเวณด้านในของสวนน้ำนะคะ มีให้เช่าชุด มีอาหารจำหน่ายนะคะ มีอาหารมีเครื่องดื่มนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบเลย จัดว่าดีทีเดียวสะอาดสะอ้านสระน้ำใหญ่โตนะคะ มีโซนเด็กมีโซนผู้ใหญ่นะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูนะคะ ในส่วนของร้านขายขนมมีอาหารนะคะ เราก็มาสั่งอาหารแล้วก็บอกเลขโต๊ะได้เลยว่าเรานั่งโต๊ะหมายเลขนี้นี่แล้วจะมีน้องๆไปเสิร์ฟนะคะ ในส่วนของลูกชิ้น เฟรนช์ฟรายนักเก็ตเนี่ยเราต้องแลกเป็นคูปอง พอแลกคูปองเสร็จเราก็ซื้อไม่หมดใช้ไม่หมดก็มาคืนเงินได้นะคะ อาหารที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ อย่างเราสั่งต้มยำสั่งอาหารแบบส้มตำอะไรก็อยู่ในราวๆหกสิบบาทนะคะ เกี๊ยวทอดก็ยี่สิบบาทต่อชามนะคะ ต้มยำข้าวผัดมีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศ อันนี้โซนเด็กนะคะ อันนี้ด้านขวามือก็จะเป็นโซนผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่มาเล่นที่เด็กได้ เด็กก็มาเล่นที่ผู้ใหญ่ได้ เด็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ ต้องใส่ชูชีพเนาะ เขามีชูชีพไว้ให้นะคะ สระน้ำใสมากเลย ลองดูค่ะมีร่มนะคะ ถึงแดดจะเปรี้ยงแค่ไหนก็มีที่ร่มให้เราอิงแอบได้นะคะ ที่จอดรถล่ะ เราสามารถมองดูรถได้นะคะ อยู่ไม่ไกล เดินมาจากที่จอดรถนิดเดียวนะคะ ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงทางเข้านะคะ
แล้วกดเลยสามสองหนึ่ง โอเคครับ
ค่ะ ที่นี่ต้องใส่เฉพาะชุดว่ายน้ำลงสระเท่านั้นนะคะ ส่วนผู้หญิงก็ต้องมีหมวกว่ายน้ำนะคะ ส่วนเราร้อนมากขอใส่หมวกแก๊ปติดไว้ข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะคะ กันแดดไม่งั้นไม่ไหวฟื้นฟูลำบากนะคะ
ฝึกอะไร ยังฝึกไม่เลิก
ไปบอกบอกน้องว่าเดี๋ยวน้องหาอีกบาทหนึ่งนะ
เดี๋ยวกู้ไว้ก่อน กู้ไว้ก่อนหนึ่งบาทเดี๋ยวพี่ป้าค่าคืน
หักใคร ป้าต้องหักชี้ร้อยหนึ่งนะบาทหนึ่งเนี่ยเพราะหาเหนื่อยเสียค่าพลังงานหักชี้ร้อยหนึ่ง
ใช่
ผัดขี้เมา
เอาหมูหายไปหมดแล้วโอเค
ต้มยำ
กินกับข้าวยังไงลูก
ข้าวผัด
แล้วกินข้าวเหนียวไปถ้าไม่เอา
ใช่ไง
เกี๊ยว ของไม่แพงนะจานหนึ่งหกสิบแปดสิบไม่แพงมีส้มตำอะไรด้วยแต่ว่าเบื่อแล้ว เกลียดกิน
อันนี้คงไม่มีคนใช้
เอาเลยลูก
ชอบนี่เนี่ย จอ อืม
ชอ
เย้ มามามา มาจะลงเมื่อไหร่
ร้านก็ถามว่าโอเคยัง
งั้นกี้กดหยุดคลิปก่อนนะ อ่ะ
ลงมาเลยมีใครเชียว
อะไรของมาเนี่ย
มาลีลาเหรอ
กี้ต้องปิดคลิปใช่ป่ะอ่ะ
ให้คนอื่นหนีอ่ะ ใช่
โอ๊ยกี้ต้องปิดคลิปไปแล้ว โอ๊ยอุตส่าห์ถ่ายคลิป
น่าเบื่อจริงเลยนะ
มา <laughs> เร็วเดี๋ยวไม่ได้
เนี่ยไม่เอาอ่ะให้มัน
กลับแล้วห้าจะหกโมงแล้วนะคะมาถึงตั้งแต่เที่ยง หกโมงแล้ว
คุ้มมากไม่ต้องไปไกลเหนื่อย ชี้ ชี้ ชี้มากระโดดแทมเบอรีนดิเขาให้ให้เด็กเล่นได้อย่างเดียวชี้ลองกระโดดดีดีปะ วางไว้เออลอง ลองกระโดดดีดีปะ
เฉพาะเด็กมีเด็ก
ชี้ไม่เด็กหรอชี้ก็เด็ก โตเป็นหนุ่มแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วปาไม่ปิดสิบให้ด้วยเราไปยิบไปได้
เออ เอาอะไรกับป๊า
แวะมาหาร้านหมู
เอาไปปลาม้าหั่นดีๆลูก
จุ่มใกล้ๆสวนน้ำกินนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับไปนอนพักผ่อนวันนี้หยุดร้านข้าวต้มนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายเย็นนี้หนึ่งวันนะคะ แล้วก็พาลูกมาเที่ยวใกล้ๆบ้านนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยเวลาเดินทางเนาะไม่เสียเวลา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยค่ะ
ตรงไปเลยครับ ชี้
ช่วงสิบวันหรืออาทิตย์หนึ่ง
สงกรานต์จะเล่นไหม
ถ้าไปทองก็ได้เล่นนี้
ไปฉีดน้ำใส่ตัวตัวเองดีกว่าน่าจะเย็นดี น่าถ่ายสี่สิบเลย
หมูจุ่ม
ใช่ของเราปะ ไม่มี
อืม อุ้ยชี้นกบิน
คือเราอยู่จังหวัดกาญแล้วเราไปอยู่จังหวัดอื่นเราจะรู้สึกชินไอ้ยรู้สึกสบาย
รู้สึกเย็น
เพราะเราเจอแบบ ร้อนจัดมาแล้ว
สุดๆมาแล้ว เขานานอะไรอ่ะ
อะไร
เขาบอกต้มน้ำอยู่นะ
ใช่
น้ำสุดเด็ด
หมูจุ่มครับ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, but stop.